สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้แม่นุชจะมาเล่าประสบการณ์การเพาะเมล็ดพันธุ์กวางตุ้งฮ่องเต้ที่เมืองหนาวนะคะ นี่คือเมล็ดพันธุ์กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะแม่นุช จะเอาเขาไปแช่น้ำนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาออกงอกเร็วนะคะ แล้วทีนี้แล้วก็ แช่น้ำไว้1คืนนะคะหรือว่า 6-8 ชั่วโมงเทน้ำออกแล้วนะคะ1คืนผ่านไปนะคะเอาไปไว้ในดินนะคะ เพื่อให้เขาออกงอกเร็ว เทคนิคนี้เหมาะสำหรับอุณหภูมิติดลบหรือว่าอากาศหนาวๆแต่ว่าถ้าอยู่เมืองร้อนไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะแค่แช่น้ำแล้วก็หว่านๆแล้วก็เขาก็จะออกเร็วเหมือนกัน แล้วมาดูกันนะคะอีก3วันนะคะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะความงอกของเขานะคะ พอดีหลังจากที่เอามาซ่อนไว้ในดิน อุณหภูมิในโรงเรือนนี้อุ่นมากรากเขาก็เลยยาวแต่ก็เพาะได้เหมือนกันนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ หลังจากเพาะมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะเรา แม่นุชรอนะคะอากาศจะอุ่นๆว่าจะเอาออกไปปลูกข้างนอกแต่ว่า ช่วงนี้นะคะอากาศมันเย็นมากนะคะ กลางคืนจะเย็นมากนะคะ1 องศา 3 องศาอย่างนี้นะคะติดลบก็มีนะคะก็เลยรอไปรอมาก็เลย ต้นเขาก็เลยเต็มนี่เลยนะคะ ได้เดือนหนึ่งแล้วทีนี้ ความถี่มากเลยนะคะเขาทำให้ ต้นเขาเล็กนะคะจริงๆเดือนหนึ่งน่าจะต้นใหญ่แล้วนะคะ มาดูภาพที่เคยปลูกได้ปีก่อนนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ในกระถาง แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เองด้วยนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ปลูกง่ายโตเร็ว มาปลูกผักปลอดสารพิษไว้บริโภคกันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ